เป็นยังไงบ้างมันแบบว่าเราถ่ายปกซีเล่มที่สองแล้วอะครับ
ถ่ายอะไรนะคะ
ปกเซ็กซี่อีกแล้ว
ก็ ก็รู้สึกจริง ๆ ก็ไม่ได้ไม่ได้โหดูแบบว่า หวือขนาดนั้นนะคะ ก็คือเป็นแฟชั่น
ทำไมถึงตัดสินใจแบบถ่ายติดๆกันครับพี่เจนนี่
จริง ๆ ไม่ติดนะ <laughs> แล้วก็ไม่ตั้งใจที่จะให้มันออกมาจงใจหวือก็คือเป็นอาร์ตอะค่ะ
มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันยังไงก็ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ
อืม
กลัวคนจะติดภาพความเป็นเซ็กซี่ไปไหมคะพี่เจนนี่จากเราแบบหวาน
ถ้าเซ็กซี่ได้ก็ดีเนอะ <laughs> ไม่มีอะไรเซ็กซี่ค่ะ
คือเราต้อง คือเราต้องการเปลี่ยนลุคไหมแบบว่าแต่ก่อนเหมือนเราลุคมาหวานๆไงพี่เจนนี่
ก็ตามวัยอะค่ะ
ๆ feedback เป็นยังไงบ้าง
พี่แบบเป็นไงบ้างครับหนังสือสองเล่ม
ยังไม่ได้มีใครพูดอะไร
เออเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีโปรโมทเหมือนคราวที่แล้วเลยไหมครับ
ไม่ ไม่อะค่ะ
หลังจากนี้นะครับจะมีอีกไหมครับพี่เจนนี่
ยังค่ะยังค่ะ
หรือว่า จะทิ้งช่วงไว้
นานไหมครับหรือว่าแค่ปีนี้แบบสองเล่มพออะไรอย่างงี้
ยังไม่รู้เลย <laughs>
จริงๆแล้วมีคนติดต่อมาเยอะกว่านี้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ ติดต่อไปเอง <laughs> ก็คงรู้ว่าเจนนี่ยังไม่พร้อมอะค่ะ ถ้าเกิดเจนนี่อยากที่ feel อะค่ะ ถ้า feel มันใช่ก็คงมาเอง
แต่ดูเราจะแบบฟิตร่างกายตลอดเวลาเลยเพราะว่าเห็นอัพอินสตาแกรมเกี่ยวกับพิลาทิส
ก็ ก็มันก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
มีเวลาเล่นอันนี้บ่อยไหมครับเห็นมันอัพอินสตาแกรมบ่อย
บ่อยไหมเหรอ ก็จริง ๆ ก็ไม่บ่อยนะ เอาตามที่ตอน คือตอนนี้ละครจะเปิดสองเรื่องแล้วอะค่ะ ถ้าช่วงเวลาที่ว่างก็ ก็จะออกกำลังกายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะออก
เห็นมันดูแบบกีฬาแบบค่อนข้างผาดโผนเนี้ยเคยมีแบบว่าเกิดอะไรแบบผิดพลาด
ไม่เคยค่ะ
พี่เจนนี่ครับเหมือนแบบว่าเอ่อทั้งสองเล่มที่ออกมาครับเห็นเป็นแบบพี่เจนนี่เป็นผิวสีแทนหมดเลยพี่เจนนี่ชอบหรือยังไงครับ
คือตอนที่ไปถ่ายชุดว่ายน้ำ ไปถ่ายทะเลอะค่ะ ผิวมันก็เลยแทน เพราะว่าตากแดดอะค่ะ ก็เล่มนี้จริง ๆ ก็ไม่ได้แทนนะ แต่ว่าด้วยความที่ผิวเจนนี่เป็นผิวสีน้ำผึ้งอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
เวลาโดนแฟลชหรือว่าโดนอะไรเนี่ยมันก็จะสะท้อนออกมาเป็นผิวสีน้ำผึ้งมากกว่า
ไม่ได้ว่าจะแบบผิวสีแทนอะไรอย่างนี้เนาะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อ่าเจนนี่แบบ
โอเคครับ
ช่วงนี้แบบเงียบมากแบบเงียบ
ก็ดูสิถ่ายละคร ถ่ายละครแล้วก็งานโฆษณางานพรีเซนเตอร์เยอะอะค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาแล้วก็มีชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่อะค่ะ
ก็เลยไม่มีข่าวกับไม่มีใครเข้ามาจีบเลย
ดีแล้ว ดีแล้ว ไม่มีเวลามีชีวิตส่วนตัวเลยค่ะตอนนี้
หนักใจไหมครับที่แบบว่าเราเงียบหายไปเลยกลัวคนจะลืมไหม
ไม่เลย ไม่เลย ไม่เลยค่ะ
ชอบใช่ไหมครับ
ชอบอยู่แบบนี้ดีกว่า
เออ
เขาบอกว่าไม่เป็นปกติไม่เป็นปกติอะไรอย่างนี้แบบระดับนางเอกไม่มีหนุ่มๆหรือว่าแอบมีครับ
ดีแล้ว ไม่มีค่ะ <laughs> ยังโสดค่ะ ไม่มีค่ะ เป็นโสดค่ะ
จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเราปิดเองหรือเปล่าพี่เจนนี่
เออ
อืม รอให้ รอให้มันถึงวันที่ถ้าเกิดมีใครเข้ามาดีกว่าเนอะ ก็คือตาม ตามเวลาค่ะ
เป็นเพราะมีข่าวแล้วมีก็เลยซุ่มมาหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีค่ะทำงานจริง
เพื่อน เพื่อนเพื่อนมีจัดให้บ้างไหมครับแบบว่าจัด
ๆไม่มีค่ะไม่มีใครมายุ่งกับเจนนี่เลย
โอ้ โอเค
ค่ะ